four three ซาวซ่าย่ำข้าง แล้ว march ไว้ march march ซาวซ่าครับ ซาวซ่า แล้ว march ไว้ four three ซาวซ่าซาวซ่า ไอ้ที่เรียกว่าซาวซาวก็คือซาวซ่า ย่ำออกด้านข้างแค่นั้นเองนะครับซาวซ่า แล้ว march ไว้ ซาวซ่า marching ทีนี้เราจะนับจังหวะให้เขานะครับหนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด four three นับ ไป one two three five six seven eight one two three ซาวซ่า บอกตัวเองว่าซาวซ่า march ซาวซ่า แล้ว march ไว้ ก้าวออกไปก่อนนะครับก้าวนี้ออกไปซาวซ่า เฮ้ย ซาวซ่า แล้วมาช่วย ต่อไปนะ เราได้อันนี้คือซาวซ่า ท่าแรก